ครับได้เลยครับ พอมันคุย
ค่ะ หมายเลขเอกสารนะคะหกแปดสี่ค่ะ
อันนี้คือหมายเลขเอกสารถูกไหมครับหกแปดสี่ครับ
ใช่ค่ะ หมายเลขเอกสารเก้าสามหนึ่งค่ะ
เก้าสามหนึ่งครับ
ค่ะ ทะเบียนรถนะคะสอเสือกอไก่ค่ะ
อันนี้คือทะเบียนรถที่เขาฝ่าด่านถูกไหมครับ
ใช่ค่ะที่เขาฝ่าด่านค่ะจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ
อ่าสอเสือกอไก่ครับ
ค่ะสี่สี่สองศูนย์ชลบุรีค่ะ
สี่สี่สองศูนย์ชลบุรีครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวนะคะ
กระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ คุณตรวจเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่าในกรณีที่คุณไม่สะดวกมาเนาะทางกองบังคับการเนี่ยจะประสานงานโอนสายด่วนให้คุณไปแจ้งความไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอาเอกสารตรงนี้มาปรับเปลี่ยนให้คุณนะคะ แล้วคุณแจ้งกับร้อยเวรว่าถูกคนแอบอ้างในการใช้รถนะคะ
อ๋อ
ส่วนข้อมูลและหลักฐานอื่นๆเดี๋ยวทางกองบังคับการจะแฝงไปที่สภ.เมืองชลบุรี
ถามชื่อเขาดิเขาจะบอก ถามชื่อเขา
ถามชื่อเขาถามชื่อเขา
ให้คุณเองนะคะ คุณลงบันทึกประจำวันเสร็จแล้ว คุณอย่าลืมแจ้งกับร้อยเวรว่าให้ส่งเอกสารมาที่ทางกองบังคับการด้วยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเอาเอกสารตรงนี้มาปรับเปลี่ยนให้คุณนะคะคุณจะได้ไม่ต้องโดนใบสั่งว่าเสียค่าปรับเนาะ
อ๋อได้ครับอันนี้ผมขอ
เข้าใจใช่ไหมอ่า
แจ้งเอ่ออันนี้ผมขอทราบชื่อคนที่ผมคุยด้วยอยู่ได้ไหมครับ
ดิฉันร้อยตำรวจตรีอรประภาทองสิริกุลค่ะเป็นผู้แจ้งเหตุนะคะ
ร้อย
ตำแหน่งฝ่ายจราจรสื่อสารและประชาสัมพันธ์นะคะ
อ๋อแล้วตำรวจตรีกรกรประภาใช่ไหม
อรประภาทองสิริกุลเป็นผู้แจ้งเหตุค่ะ
อ๋อโอเคครับกรประภาทองสี่คุณโอเคครับผม
ค่ะให้คุณสายรอนะคะแล้วก็ประสานงาน
ได้เลยครับ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
<laughs>
ยื้อยื้อยื้อให้แบบตามเกณฑ์ไปเรื่อยๆ
ครับ
เราจะทำตามตามเกณฑ์นะว่าจะโดนหลอกอะไรบ้าง
เอ่อสวัสดีครับเขาบอกว่าผมโดนแอบอ้างชื่อครับผมมีคนขับฝ่าด่านนะครับผม
อะไรนะแจ้งมา
เอ่อเขาบอกร้อยตำรวจตรีกรประภาบุญมีคุณอะไรสักอย่างนะครับ
เขาแจ้งคุณมาเรื่องอะไรบ้างครับ
เขาบอกว่าผมโดนแอบอ้างชื่อเอาไปเช่ารถนะครับผมแล้วก็ เอ่อผมต้อง ต้องมาคุยกับเจ้าหน้าที่อะครับแล้วผมไม่สะดวกไปสนชลบุรี ตอนนี้ครับผม
ไม่สะดวกมาตอนนี้อยู่ที่ไหน
เอ่อตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะ
อืม
จำไม่ได้ไม่ตอบไม่จำไม่ได้
ครับผม
การแจ้งความนะครับต้องแจ้งที่สถานีใกล้ที่เกิดเหตุนะเจ้าหน้าที่จะได้ลงพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบ หรือว่าคุณไม่สะดวกแจ้งความ มาแจ้งความที่สถานีใช่ไหม
เออผมผมสะดวกวันนี้แต่เขาบอกว่าภายในสองชั่วโมงผมไม่สะดวกสองชั่วโมงผมบินคืนนี้ครับผม
อ๋อ ไปไหนครับ
ก็บินมากรุงเทพเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวขับรถไปชลบุรีถ้าจะจะให้ไปหา
อ๋อ ครับครับ
ถ้ากรณีไม่สะดวกมานะ ร้อยเวรแนะนำแจ้งความผ่านทางสายเลยนะครับ
ครับผม เอาแจ้งความผ่านทางสายได้ด้วยเหรอครับ
การแจ้งความผ่านทาง ครับ
โอเคครับได้ครับ
การแจ้งความผ่านทางสาย จะมีการลงบันทึกประจำวันนะ
ได้เลยครับ
มีการบันทึกเสียงนะครับ
โอเคครับผม
ครับ มีการบันทึกเสียงเพื่อลงบันทึกประจำวันนะครับ ช่วงบันทึกเสียงเนี่ย
ได้ครับ
ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนมีสายนะ
ได้ครับไม่ผมอยู่คนเดียวครับ
อ่าอยู่คนเดียวนะครับ ให้คุณอยู่คนเดียวนะ เพื่อลงบันทึกประจำวันนะครับ
ครับครับ อันนี้คือผมไปหาพ่อหาแม่ไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ผมสามารถเดินทางไปหาพ่อแม่ได้ไหมครับพอดีผมมาเชียงใหม่มาหาแม่ครับ
อ๋อ ต้องคุณแจ้งความเสร็จไปหาพ่อแม่คุณได้นะครับ
อ๋อก็คือตอนตอนแจ้งนี่ยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถ้า อ่าตอนแจ้งเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีการบันทึกเสียงนะครับ มันใช้เพื่อเป็นหลักฐานในชั้นศาลนะ
เดินเดินก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ เดินก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพอดีผมผมผมอยู่กำลังจะเดินไปในห้าง
ขอไปหาที่เงียบก่อนขอขอเวลาสาม
เดี๋ยวผมขอเวลา
อาเดิน
เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาที่เงียบๆสักครู่ครับถ้างั้นนะ
ครับครับ
อ่าสักครู่นะครับ
สามนาที
สามนาทีนะครับผม
ไม่เงียบเงียบปะวะ มีที่เงียบปะวะแบบว่า
ไม่รู้เฮียตรงไหนเงียบ
ไม่เข้าข้างไงแต่จริงๆแล้วกูว่านี่นะเว้ย คือ พอพอไม่ใช่มันมันดูไลฟ์อยู่เหรอ ไม่รู้เอาแบบว่าจบทุกที่ก็อ๋อไม่ใช่ชื่อผมนะไม่ใช่อะไรผม ครับสรุปก็คือแบบพอปิด ไม่ใช่ชื่อผมครับชื่อผมบอกอะไร
แบบแบบแบบไม่
ก็ไหลไปเรื่อยๆไงแล้วพอใกล้จบอ่ะก็บอกว่าไม่ชื่อไง นั่งตรงไหนได้บ้างวะ
โอเคครับผมได้แล้วครับตอนนี้ผมอยู่ลานจอดรถครับผมอยู่ในรถตัวเอง ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
อ่า
ได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินครับอ่าอันนี้ผมอยู่ลานจอดรถแล้วครับ
ขอทราบขอทราบชื่อผู้เสียหายที่แจ้งความด้วยครับ
อ่าอันนี้คือต้องต้องเป็นชื่อผมใช่ไหม
อ่าก็ต้องเป็นชื่อคุณนะครับคุณเข้ามาแจ้งความครับ
อ๋อได้ครับได้ครับผมชื่อทรงพลบุญมีพงศ์ครับ
ครับคุณ
บุญมีพงศ์ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตำรวจพี่พี่ช่วยเช็คให้ผมหน่อยได้ไหมว่ามันมีใบสั่งจริงหรือเปล่าครับ
ครับครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับ
ได้ครับได้ ส่งคนไหนวะไอ้เหี้ย
เราจะเล่นตามเกมไปนะเพื่อจะดูว่ามันจะจะหลอกอะไรเราบ้าง
สรุปแม่งมีชื่อที่มีใบสั่งจริง
มันมันจะไปสุดที่ตรงไหนอะเราเขาจะหลอกเงินเราตรงไหนอะแต่อันเนี้ยคอลเซ็นเตอร์แน่
จำไม่ได้ข้อมูลที่เราบอกไป
ครับผมครับ
ครับตอนที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ลานจอดรถครับ
อ่าอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่เชียงใหม่ครับ
อ๋ออยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับก็คืออะไรนะครับ
ทางกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับได้แจ้งเอกสารมานะ
ครับ
ว่ามีการเช่ารถนะครับ เป็นชื่อของคุณนะของคุณนะครับ
นามนามสกุลเดียวกับผมใช่ไหมครับ
เราเสร็จ อ่าต้องคน
ทรงทรงพลอะไรครับ
มา
บุญบุญมีพงษ์นะครับโอเคครับ
โทรเข้า
ถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับชื่อผมครับ
ไปตรงนี้ ไป
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดเก้า สองเจ็ด สอง
มึงไปเอาเบอร์กูมาจากไหนวะ ถูกต้องครับผมถูกต้องครับเบอร์ผมเองครับ
นี่ไง
ครับ
รถ
อ่ามีการเช่ารถนะครับฟอร์ดเรนเจอร์สีขาวนะครับสอเสือทะเบียนนะ สอเสือกอไก่สองศูนย์นะครับชลบุรี
อ๋อใช่เลยครับ
มีการขับรถมา
ไม่ไม่อยู่อย่างนี้เนี่ย
นะครับ ขับเร็วเกิน
มันบัง
นะครับ
มันบังกล้อง
อ๋อเขาขับเขาขับไปเท่าไหร่ครับ
เกิดเหตุนะ อ่า
เขาขับไปเท่าไหร่ครับ
อ่า
หลายมุม
นะครับทาง กองบังคับการตำรวจจราจรเขาแจกมาให้แค่นี้นะ
ไม่ได้บังกล้องเลย
อ๋อโอเคครับผม
บนถนน บนถนนเส้น นะครับสามสี่สี่นะ ตำบลหนองซ้ำซากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ
อ๋อครับผม
เพราะบ้านกูนี่
เกิดเหตุนะครับ หมายเลขเอกสารนะ แปดสี่เก้าสามหนึ่งนะครับ
โอ้ใช่ตามที่เขาให้ผมจดมาเลยครับ ครับแล้วผมต้องทำไงต่อครับเนี่ย
อ่าแล้วคุณจะลงบันทึกประจำวันเพื่อแจ้งความไว้ไหม
ได้ครับลงบันทึกประจำวันเลยครับ
ถือตรงมือ
คนเดียวแล้วใช่ไหมครับ
อยู่
ไม่มีเสียงแทรกซ้อนนะครับ
อยู่คนเดียวครับไม่มีเสียงแทรกซ้อนครับไม่มีใครเลยครับ
ครับ บันทึกผู้บันทึก
ไอแพดอยู่นู่น
ร้อยเวรกอง
ทำไมอ่ะ
ผู้
ความงาม
วางอยู่ตรงตุ๊กตาน่ะ
หนึ่งมีนา
ผู้ ผู้ผู้บันทึก
ทำไม
สองพันห้าร้อย
ผู้บันทึก
ห้า
ผู้บันทึก
ผู้แจ้งความขอแจ้ง
ไป
ครับผม
ชื่อและนามสกุลเป็นตัวตำรวจนะครับ
ได้ครับ คือคือให้ผมให้ผมแจ้งใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
เอ่อทอทหารครับ
ครับ
รอเรือครับ
รอเรือครับ
งองูครับ
ฝากแป๊บนึงไปเอาไอแพดก่อน
แล้วพอพานครับ
งั้นงั้นกูหยุดไปถ่าย
รอครับ
ตรงนี้
ลอลิงครับ อ่านามสกุลนะครับ บอใบไม้ครับบอใบไม้
ฟังอยู่ครับ
สระอุครับ ยอยอหญิงครับ มอม้าครับสระอีครับ
ออกมาจาก
พอพานครับ งองูครับ เรียบร้อยครับแค่นั้นครับ
มีมีอันอื่นไหมมีมือถืออันอื่นไหม มีที่ชาร์จแบตอะไรไหม
ไม่มีการันครับไม่มีการัน
ไม่ได้มา ที่ไลฟ์ไหนอะไลฟ์เพจเหรอ
อืมใช้ใช้ในไลฟ์ดีละ แต่เดี๋ยวต้องหาอันอื่นมาถ่ายคลิป
เลขบัตรประจำตัว เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขอดูในบัตรแป๊บนึงนะครับ เทียบบัตรประจำตัวประชาชนอะไรดีวะสิบสามหลักมั่วๆมาหน่อยดิ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เรียงไป
เชื่อไม่ได้
อืมใช่
หนึ่งสองสอง
ทำไร
เลขบัตรประจำตัวประชาชน
หนึ่งสี่แปดเก้าเก้า
ครบแล้วครบแล้ว
อ่า ครบนี้เนี่ย ห้าหก ครับครับได้แล้วครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หกเก้าเก้าครับ
หกเก้าเก้าครับ
แปดศูนย์สองหกครับ
แปด ศูนย์สองหก
สี่เจ็ดแปดครับ
สี่เจ็ดแปดใช่ไหม
ครับผม
ตัดตัวนะครับ
ครับผม
แจ้งความออนไลน์อยู่
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังแจ้งความออนไลน์อยู่นะ
เก้าเก้า
ใช่ครับผมใช่ครับ ชื่อมั่วบัตรมั่วด้วย ครับผมครับ
เขาหาว่าก๊อฟเอ่อ เช่ารถมาก็แบบว่ามีคนเช่ารถแล้วฝ่าด่านอะไรเงี้ย
เจ็ดถูกต้องไหม
ถูกต้องครับพี่ชาย
ไม่ถูกต้องได้ไงครับ
ทำไมครับ
คุณเข้ามาเล่นใช่ไหมเนี่ย
เข้ามาเล่นอะไรครับ
เข้ามาเล่นอะไรครับ ผมพูดไปผมสลับตัวเนี่ยคุณยัง
สี่สี่เจ็ดแปดนะครับสี่เจ็ดแปดคุณจะอ่าอะไรนะครับ
เขาจะสลับไปทำที่อะไร
สี่เจ็ดแปดเมื่อกี้
ใจเย็นๆใจเย็น
แปดเจ็ดสี่คุณก็บอกว่าถูกต้อง จะถูกต้องได้ไง
ขอโทษขอโทษครับพอดีผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจฟังครับพอดีผมก็เห็นว่าทวนเฉยๆครับ
อ่าแล้วคุณจะเข้ามาแจ้งความไหม ถ้าคุณไม่ว่ามาแจ้งความเนี่ย คุณจะวางสายนะ คุณก็ต้องตั้งตั้งใจฟังนะครับ
ผมขอโทษนะครับผมให้ให้ผมทวนอีกทีไหมล่ะครับ
ทรงดุทรงดุ
อ่าครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทวนนะครับ อ่า หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ หกเก้าเก้าครับ แปดศูนย์สองหกครับ สี่เจ็ดแปดครับ
สี่เจ็ดแปด นะครับ
ครับผมถูกต้องเลยครับ
วันเดือนปีเกิดครับ
ฮูคอ
สิบสี่กันยาครับ
เบอร์นี้โทรมานะครับเบอร์นี้
สิบสี่กันยานะครับ
เอ่อสองห้าสามเก้าครับ
ใช้แอปเช็ค
เป็นเป็นแอปค้นหาเบอร์นะครับ
ห้าสามเก้า
เบอร์นี้โทรมา
เบอร์ไหนวะ
หาที่อยู่ปัจจุบันครับ
ที่อยู่ปัจจุบัน สักครู่นะครับ
ดมสตูดิโอ
ตามตามบัตรประชาชนหรือว่าตามทะเบียนบ้าน
อันนี้ตามบัตรประชาชนหรือตามทะเบียนบ้านครับหรือว่าตามที่ผมอยู่เฉยๆครับ
อ่าตามที่คุณอยู่นะครับ ผมบอกว่าที่อยู่ปัจจุบันครับ
หนึ่งแปดสอง
หนึ่งแปดสองครับ
หมู่บ้าน เอ็น พี
หนึ่งแปดสอง
หมู่บ้าน เอ็น อาร์ พี ครับ อย่า
หมู่บ้าน
อย่าอย่าหลุดนะ
เอ็น อาร์ อี นะ
ครับผมมันเป็นหมู่บ้านครับ อะไรต่อ
เขตคลองสามวา
เขตคลองสามวาครับ
เบอร์ครับ
เขาถามเลย
เขตคลองสามวาครับ
แล้วก็ เอ่อแขวง แขวงบางชัน
แขวงบางชันครับผม
ครับ
แขวงบางชันครับ
แขวงบางชัน
เอ้า
เอ้า โอ้ตัดสายเฉยเลยรู้ปะเนี่ย
ตัดสายแล้ว
หรือมันดูไลฟ์เราอยู่วะ
ตัดสายทำไมวะ
แอปไอ้นี่ครับแอป Who Call ครับ
ตัดสายทำไมเมื่อกี้อ่ะพูดก่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เห็นปะ อุ้ย
โอ้จบแล้ว
วอลเปเปอร์กู แอป Who Call
อ๋อเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะก็ก็เลยก็อยู่ๆก็มีคนโทรมาบอกว่า
วันนี้เรามาถ่ายคลิปกันอยู่
วอลเปเปอร์กู
ตอนนี้ครับผมผม มีใบสั่งนะเป็นใบสั่งออนไลน์โทรมาแจ้งเตือนนะให้โอนสายไป หาคนที่เขาเรียกว่าอะไรวะตรวจสอบได้ไหมผมก็โอนโอนสายไปเลย แล้วเขาก็ถามมาเปิดมาถึงสวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรคะผมก็เอ้าแจ้งความผมบอกไม่รู้ชื่อผมเหรออะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า
วอลเปเปอร์แจ่ม
ทำแบบทำดุทำดุว่า
เขาไม่สนแล้ว
ก็ก็คุณเป็นคนโทรมานี่คอลเซ็นเตอร์แจ้งมาก็คงต้องมีแหละผมก็เลย
เขาสนแต่วอลเปเปอร์กูละ
ผมก็เลยมั่วชื่อมานะ
อ่าเออ
ไม่ไม่มันเป็นอย่างนี้อ่ะไม่การดูเลย ให้แอปฮูคอ
อ๋อ
อ๋อผมผมก็เลยผมก็เลยมั่วชื่อไปมั่วชื่อไปผมก็บอกตรวจสอบดีๆนะเขาบอกว่าตรวจสอบแล้วมีจริงๆ
ต้องดู
ผมผมมั่วชื่อฟอร์มผมก็เลยมั่วแบบเลขบัตรประชาชนไปด้วยผมก็บอกว่าตรวจสอบนะผมก็บอกว่าอ๋อตรวจสอบแล้วถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ใช้แอปเนี่ยของ
ใช่เลย
Whoscall นะครับ ในการเช็ค
นะ แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไงต่อ
เบอร์
เสร็จแล้วก็เขากำลัง กำลังให้ผมแจ้งความออนไลน์
อ่ะ อยู่ดีก็โอนสายให้ตำรวจเลยเสียงนี่แบบทรงแบบเสียงตำรวจ
โอนสายให้ตำรวจเลย เนี่ยเออ
แล้ว
ตำรวจตั้ง
เสียงส่งตำรวจเลย
ทำไมอยู่ดีมันวางอ่ะ
โต๊ะเลย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยไม่รู้เดี๋ยวรอดูอาจจะโทรกลับมา
ดูไลฟ์เราอยู่เปล่า
เป็นไปได้
อาจจะมีมันเหมือนมีทรงแบบ ทรงพูดเสียงทรงมันจะเป็นทรงตำรวจเลยอ่ะต้องแบบ
เออส่งตำรวจเสียงเมื่อกี้ส่งตำรวจเลย
นะนะนะต้องแบบต้องร้านด้วยนะนะ
เดี๋ยวจะมีการบันทึกนะครับ
นะนะ เออ แล้วไม่มีประเด็นอ่ะคืออะไรถ้าถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นนะตอนเนี้ยผมพันพันผู้บันทึก
ผ่านบันทึก
มันบันทึกเลย
พันผู้บันทึก เอ่อคุณตำรวจที่ดูไลฟ์อยู่นะครับมันมียศนั้นด้วย
เฮ้ยนี่คลิปคลิปที่เราเพิ่งเพิ่งถ่ายไปลงอย่างอย่างเงี้ย
ยังไม่ลง
ลงแล้วเหรอ
คลิปคลิปที่เราเพิ่งถ่ายไปทำเรื่องนี้พอดีเลยนะ
ยัง ยัง
ใครตัด
ยังไม่มีคนตัด
คอลเซ็นเตอร์นะ
เอาเอานี้กันนะ
อ้าว
ก็
อ่า
คลิปที่เราเพิ่งถ่ายไปนี่เป็นเรื่องนี้พอดีเลยนะแล้วเราก็ไปดูเบื้องหลังกันมาพอดีว่าแบบเขามีบทพูดยังไงบ้าง
เป็นเรื่องนี้พอดี ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอดู
นี่โดนจริงๆ
อ๋อ
เออ
เอาไปลงคลิปนั้นได้นี่ยังไม่ได้เริ่มตัดเลย
เออก็รอดูอันนี้อันนี้โดนจริงๆนะ
เดินจริง
แต่ว่าเหมือนกับพอรู้ตัวเหมือนมี เอฟ ซี เราเป็นมิจฉาชีพไปเนี่ย
นั่นน่ะดิคือว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยแอบแอบไปบอกเขาใช่ไหมกำลังกำลังไอ้นี่ผมเลยตัดสายทิ้งเฉย
ตัดสายเฉยเลย
โอ้จบแล้ว
โอเคผมก็
เดี๋ยวรอดูครับถ้ามีอะไรเดี๋ยวอัปเดตอีกทีแล้วกัน
รอดูคลิป รอดูคลิปครับเรามีคลิปเกี่ยวกับเบื้องหลังมิจฉาชีพพอดีเลยแล้วแบบที่โทรมา
เออ ขอขอโทษคุณทรงพลนะ <laughs> ชื่อใครไม่รู้
ที่ ที่ ที่โทรมานี่คือบทเดียวกับที่เราไปศึกษาข้อมูลเลยนะ
โอ้โหเป๊ะ เป๊ะเลย
โทรมาหาใครไม่รู้
พัน พันผู้บันทึกอ่ะ มีพันผู้บันทึกอ่ะ
มันพูดได้ดีครับโอเคครับขอบคุณครับเจอกัน
ขอบคุณครับทุกคน See you again.
วาย
กดกด